พาฝัน Channel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาฝัน Channel ค่ะ วันนี้ขวัญก็จะพามาอัปเดตต้นไข่เน่าค่ะ เพราะเมื่อครั้งที่แล้วปีที่แล้วก็ได้ทำการถ่ายทำต้นไข่เน่ามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ปีนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ มีลูกเยอะแล้วก็เก็บขายสร้างรายได้ได้มากเลยค่ะ ต้นไข่เน่าก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่ใช้บำรุงสมอง บำรุงไต ช่วยเรื่องการขับถ่ายแก่ผู้สูงอายุ ได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ แถมยังอร่อย รสชาติเอาไปคลุกพริกกับเกลือแล้วบอกเลยค่ะว่าเยี่ยมมาก ไข่เน่าเป็นผลที่หายากกันแล้วสมัยนี้นะคะ มีน้อยบ้านค่ะที่จะมีต้นไข่เน่าไว้ปลูก เพื่อเอาไว้ได้รับทานกันค่ะ ต้นไข่เน่า ถ้าเราคิดว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีประโยชน์ และก็ไม่ได้เสียพื้นที่อะไรมากมาย ถ้าเราปลูกไม่ปล่อยให้ต้นใหญ่มากมายก็จะดกมากๆเลยค่ะ ต้นไข่เน่าไม่กินปุ๋ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะกินดินตามธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเราปลูกในกระถางไม่ได้นะคะ เราต้องเอาปลูกลงดินค่ะ เขาก็จะออกให้เราได้กินทั้งปีเลยค่ะ ตอนช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเขาก็จะเริ่มออก แล้วก็ดกเป็นพวงมากมายเลยค่ะ ซึ่งช่วงนี้เราสามารถเก็บขายได้ เป็นรายได้พิเศษของบ้านก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เพียงแต่เป็นการอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ให้รู้ประโยชน์ของว่าผลไม้ไทยอีกชนิดหนึ่งที่ยังมีปลูกกันอยู่แต่น้อยมากนะคะ คลิปนี้ขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็เอาไว้ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ